สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมนะคะมาชมขบวนเรือลากจูงกับแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะในแม่น้ำเจ้าพระยาประจบกับแม่น้ำป่าสักนะคะ ห้าหัวเรือลากค่ะโอ้โห มาก็เร่งเครื่องกันมาเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องมีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ มากันเต็มแม่น้ำเลยค่ะห้าหัวเรือลาก เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมนะคะใส่เสื้อชูชีพกันทุกท่านเลย เยี่ยมมาก หัวเรือลากลำใหญ่นะคะมีลำเล็กมาหนึ่งลำ ตรงนั้นก็ลำใหญ่หมดนะคะเครื่องแรง จัดหนักจัดเต็มนะคะลำเล็กก็ไม่ใช่ย่อยนะคะลำเล็กก็สู้นะคะ นี่ไม่ใช่การแข่งเรือนะคะ มีการ ลากจูงสินค้านำส่งให้ถึงมือลูกค้านะคะในแม่น้ำเจ้าพระยา ประจบกับแม่น้ำป่าสักเสร็จแล้วก็จะวิ่งมุ่งหน้าไปแม่น้ำป่าสักนะคะ สินค้ามาเต็มเรือโป๊ะเลยค่ะ เบื้องหน้าคือแยกน้ำวนนะคะ หน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแยกน้ำวนแยกปราบเซียน มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องที่มีอาชีพขนสิ่งขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ ห้าหัวเรือลากจูง เนี่ยค่ะ น้ำวนนะคะ ดูน้ำพี่ๆน้องวนแรงมากๆเลยค่ะ ด้านนู้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อ่าเป็นกำลังใจกันนะคะ เร่งเครื่องกันแล้วนะคะ เบื้องหน้าน้ำวนค่ะ ลั่นลั่นเครื่องลั่นนะคะกลางแม่น้ำวนนะคะเริ่มเลี้ยวแล้วค่ะ ว้าว แกว่งค่ะแกว่ง แกว่งมีเอียงนะคะ เต็มที่เต็มที่เล่นกันเต็มที่ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะช่วงหน้าน้ำหลากนี่ก็จะลำบากสักหน่อย ไม่หน่อยนะคะลำบากมากเลยโหยางรถยนต์กระเด็น ตก ยางรถยนต์นี่ไม่ใช่เส้นเล็กๆนะคะ เสียงเครื่องลั่นลั่นตอนนี้ หัวเรือลากจูงหัวเรือทั้งห้าลำ อยู่หน้าวัดพนัญเชิงนะคะ ไปตีโค้งหักศอกด้านที่ตะวันตะวันออกอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ไปเจอตอม่อสะพานสะพานปีดีอีกสามตอม่อนะคะ บนเรือชุดนี้ ผ่านตอม่อสะพานปีดีแล้วก็จะไปเจอแยกนางคำ เรือส่งท้ายชื่อว่า พรปิยะนะคะ มีหน้าที่ทั้งดึงทั้งดันโอ้โหเชือกลั่น โอ้ จุดนี้รอดพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ รอดไปได้ด้วยดีเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆท่านที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ แม่Tum Phaทำ channel ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆน้อง ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับแม่ตุ้มด้วยนะคะ นี่ค่ะน้ำวน ดูน้ำนะคะพี่ๆน้อง ตุ้มขอตัวลาจาก ภาพน้ำวนแรงๆแบบนี้ มีโอกาสก็มาเที่ยวอยุธยากันนะคะทุกท่านเลย ว้าว โอ้ เดือดเดือดเห็นไหม เห็นน้ำเดือดไหมคะน้ำวนเนี่ยค่ะที่เขาเรียกน้ำวนแยกปราบเซียนนะคะ หน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ บาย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 ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะทุกท่าน